สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต Bomb กันหน่อยนะครับผมล่าสุดก็คือเขามีBuff reward เข้ามาให้นะครับผมโดยจะมีรายละเอียดดังนี้เนาะนี่ครับรูปทางด้านขวาผมเนี่ย เดี๋ยวขยายเต็มจอดีกว่า นี่เลยครับผมมีการ buff ให้ผู้เล่นนะครับผมก็คือ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตารางก่อนเนาะ ก็เนี่ยครับเกี่ยวกับ ROI เนาะตั้งแต่ 0 ถึง 50%เนี่ย อันเก่าเนี่ยเขาจะให้ 100 เหมือนเดิมอยู่เลยเนาะแล้วก็อันใหม่ก็ 100 นะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็ ROI 50 ถึง 100 เนี่ย อันเดิม 94 อันใหม่ 94 นะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะจะมาเปลี่ยนแปลงใน 3 ระดับนะครับผมตั้งแต่ 100 ถึง 150 เนาะอันเก่าเนี่ยเขาให้อยู่ที่ 70%นะขุดนะครับผม อันใหม่เนี่ยเพิ่มมา 5%นะครับผมก็เป็นการ ดีขึ้นเนาะทำให้เราขุดได้เยอะขึ้นนะครับผมอีก 5%นะต่อถัดไปถัดมาก็จะเป็น ROI 150 ถึง 200%นะครับผมก็อันเก่าอยู่ที่ 45%ส่วนอันใหม่เนี่ยเพิ่มให้ถึง 55%นะครับเพิ่มมา 10%เลยนะ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ถือว่า ตัว ROI ที่ระยะเนี่ย 100 ถึง 300 เนี่ยเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่จะกลับมาเล่นใหม่เนาะต่อมานะครับ 200 ถึง 300%เนี่ย อันเก่าเนี่ย 25%นะ ส่วนอันใหม่เนี่ยเพิ่มมาให้ 40%เลยนะครับผมเพิ่มมาให้เยอะมากเลยนะ เกือบครึ่งเลยนะ ลดไป 5%เนาะ ก็จะได้ครึ่งแหละ ก็เพิ่มมาให้ 40%นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยส่วน 300 400 ก็ 10%เหมือนเดิม ไอ้400ถึง500 นะครับโดน nerf ไปนะครับ <laughs> จากได้ 10%นะเหลือ 5%นะครับ ส่วน 500 ก็ปล่อยทิ้งได้เลยครับ 3 400 เนี่ยเริ่มปล่อยทิ้งได้แล้ว <laughs> โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะเรื่องการ buff การ nerf เนาะโอเค ถัดมานะครับผมก็มีการ คิดการคำนวณมาให้ใหม่เนาะเกี่ยวกับการลงทุนการขุดแล้วก็ ROI นะครับผมมาเรามาเริ่มกันที่ ตัวการลงทุนกันก่อนดีกว่าเนาะปกติอ่ะเราจะมี ลงทุนแค่เหรียญ Bitcoin เนาะ และตอนนี้คือเหรียญเซนต์มันมาใหม่นะครับผมก็เลยเขาก็เลยคิดแบบคำนวณสูตรมาให้ใหม่แบบนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ การลงทุนก่อนนะครับผมเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ยเท่ากับ เหรียญเซนต์เนี่ยเอาไปคูณ 2 แล้วก็ไปบวกเหรียญ Bitcoin นะครับผมอ่ะ โอเคครับมันคือยังไง มันก็แบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองสมมุติกันนะครับว่าสมมติเนี่ยเราซื้อไอ้เจ้าตัว เหรียญเซนต์เนี่ยอย่างสมมติเราซื้อตอนนี้ที่เขามีขายกันเนาะก็คือเป็น Hero Box เนาะซึ่งตอนเนี้ย ราคา Hero Box อ่ะ จาก 100 นะครับ มันเหลือแค่ 50 เซนเลยนะ ก็คือเป็นโปรโมชั่นหักหลัง <laughs> หักหลังคนเล่นนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าใครเติม 100 ไปนะครับ น่าจะ เสียดายมากเลยเนาะหายไปครึ่งๆเลยนะครับผม ไม่รู้ว่า dev จงใจต้องการที่จะทำอะไร หรือว่ากระตุ้นยอดเหรียญเซนนะครับผมอันนี้ที่เขาทำเนาะตั้งแต่ตอนแรกเปิดมาก็ทรงตัวดีๆนะครับ ตอนนี้ลงมาแล้วเนาะเหรียญเซนเนี่ย ก็เลยทำโปรโมชั่นยั่วใจอีกทีหนึ่งซึ่งไม่คิดถึงความรู้สึกของคนที่เติมเป็น100เซนนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างนะครับ เท่ากับ 50 เซนเนาะอย่างสมมติเราลงทุนไป 50 เซนแล้วก็เอาไปคูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 100 เซนเนาะ โอเค แล้วก็อย่างสมมติเราซื้อบีคอยเนี่ยทีมนึงเนี่ย15 ตัวก็เท่ากับ 150 บีคอยเนาะก็เมื่อกี้ก็เอามาบวกกันเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 100 บวก150 บีคอยก็จะเป็นทั้งหมดลงทุน 250 การลงทุนเนาะโอเค250 เหรียญเนาะการลงทุนเอาไอ้เจ้าตัวเซนกับไอ้ตัวบีคอยเนี่ยไปรวมกันนะ ตามสูตรที่เขาบอกเลยนะครับผมโอเคคราวนี้เรารู้กันแล้วว่าการลงทุนคือแบบไหนแบบไหนอันนี้โอเค ต่อไปเป็นการขุดนะครับไม้นะ เขาก็จะบอกว่าก็จะเอาเจ้าตัวไม้เนี่ยเท่ากับเซน เอาไปคูณ 2 เหมือนเดิมนะ แล้วก็เอาไปบวกบีคอยนะครับผม อย่างสมมติเลย วันนี้เราขุดเหรียญเซนนะครับ ได้มา 10 เซนเนาะ แล้วเราก็เอา 10 ไปคูณ 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ 20 เซนนะ แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้นะครับเราเบื่อแล้ว เราไม่อยากขุดแล้วเซนเนี่ยมันขุดยากเหลือเกิน พรุ่งนี้เราขุด BC ปรากฏว่าเราขุด BC มาได้ 20 นะครับผม 20 BC ก็เอา เจ้าเหรียญเซน20 ไปบวกกับ 20 Bcoin เนาะก็จะได้เท่ากับ ทั้งหมดที่เราขุดไปวันนี้2 วันเนาะก็จะเท่ากับ 40 เหรียญนะครับผมที่เราขุดได้เนาะ ตั้งแต่ที่เราลงทุนไปเมื่อกี้นี้250 เหรียญก็ขุดได้มา 40 เหรียญนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วน ROI เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเท่ากับ เอาตัวขุดเนี่ย ไปหารลงทุนนะครับผมคูณ 100% นะครับผมก็จะได้ ประมาณนี้จริงๆเราไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีระบบเนี่ยคิดมาให้เราหมดแล้ว มันก็ตรงเป๊ะอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเราอยากคิดก็ คิดได้เหมือนกัน โอเค อันนี้เดี๋ยวผมเอาของผมเป็นตัวอย่างเลยเนาะผมขุดไปแล้ว563นะครับผมเขาบอกให้เอาไปหารลงทุนก็คือ395นะครับผม เท่ากับก็จะได้ 1.425 อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเอาไปคูณ100เนาะ โอเคนี่ครับก็จะเท่ากับ ROI ของผมณตอนนี้นะครับผม142นะครับเปอร์เซ็นต์เนาะนี่ ROI reward ที่ขุดได้อยู่ 75% นะครับตอนนี้ของผมเริ่มลดลงมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องรอเหรียญจากไอตัว stake เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาเปิดตัวโชว์เพื่อนๆใหม่นะครับผม โอเคสำหรับตอนนี้ เราไปเช็คเหรียญไอ้เจ้าตัวเซนกันหน่อยไหม ว่าราคาเท่าไหร่แล้วไปเช็คเหรียญกันหน่อย 22998ตัวนี้โอเค นี่ตอนนี้อยู่ที่ 0.6266 นะครับผมปรากฏว่าลดลงมาแล้วนะ เราไปดูซิว่าเท่าไหร่ 0.6266 คูณ 33 แล้วกัน ตอนนี้ก็ประมาณเหรียญละ20 บาทเนาะ20 บาทคูณ50 เหรียญก็ตอนนี้ ถ้าซื้อแพ็กเกจของเขาเนี่ยแพ็กเกจเขา50 เหรียญได้3ตัวเนี่ยเพิ่มโอกาสได้ Legend เนี่ย ก็เท่ากับ 1,033 บาทกว่านะครับผมก็นี่เลย นี่นะครับโปรโมชั่นหักหลังเนาะ <laughs> หักหลังกันจริงๆนะครับผม ใครที่เติมแล้วเสียดายแน่นอนต้องมีเสียดายแน่นอนโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดต buff กับตัวโปรโมชั่นหักหลังกันประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมก็สอบถามเหมือนเดิมนะครับใต้คอมเมนต์นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผมถ้าทำให้ได้ก็จะทำให้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ